สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเก็บมาแล้วละดอกหนึ่งแต่ว่ามาพ้อดอกใหม่พ้อดอกแรกกันบ่ได้เปิดกล่องพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้า พุ่นนะจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น นี่ดอกแรกที่จอยเก็บมา อันนี้ดอกที่สอง พุ่นนะ ฝากถุงหมวกถุงมือก็บ่ใส่ดอกจ้าพุ่น ดอกบักใหญ่บักเต อ้าว ปีลุงก็เอาแม่นหยังคะนี่ โอ้ยเห็ดอันนั้น เห็ดคู่แฝดเห็ดไอ้ ไข่มุกกันบ่จ้ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพ่อแม่พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนจะตก เมื่อกี้มันก็ไปปล่อยอยู่หั่นล่ะจ้ะ ปล่อยแดดออกแล้วก็เศร้า มาหาต่อเฮา เบิ่งดอกนี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ดอกบักใหญ่บักเตบานเพอเวอร์อยู่ เสียงคนหรือเสียงหยัง เมื่อกี้ผู้บ่าวปั่นจักรยาน ห้าหกคน ถึงมืดก็บ่เป็นตาย้านจะมีคนอยู่ มีหมู่อยู่ <laughs> หมู่ผู้ชาย จ้า ดอกหนึ่ง ดินมันกำลังซุ่มๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ถึงกับว่าเปียกโชกขนาดนั้นนะจ๊ะเนาะ ดินกำลังซุ่มๆ พอได้เฮ็ดเอเพิ่นเอ เคิ้นว่าจั่งใดล่ะ ฟักตัวบ่ <laughs> เอิ้นคือตะล่ะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ จั่งเป็นสมบูรณ์คักหลายพุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งขาลายพ่อแม่พี่น้อง แม่นบ่ดอกหนึ่งอยู่พุ้น โอ้ย ดอกนี่ก็แม่น แม่จ้ะ โอ้ย ดอกนี้ก็ใช่ โอ้ย เจ้าอย่ามากินเถอะทากเลย โอ้ ดอกนี่แหละ เหลือแต่ <coughs> ขา พี่ บัดนี้ พุ้นน่ะ จนว่าเฒ่าถิ่มมึงแน่ โอ้ย พุ้นน่ะ สามดอกพุ้นน่ะ เฒ่าถิ่ม พี่มาเบิ่งสองดอกนี่ โอ้ย สองดอกนี่ก็ใช่ย่อย มึงแน่นี่จ้ะ พุ้น อุ้ย ดอกนี่ ดอกนั้นบ่แม่น เสียดายสาม ดอกนี่บางนั่น นะจ๊ะ ปล่อยเพิ่นไว้ สวยงามอีกดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่งก็เฒ่าทิ่มพุ่น พุ่นนะ เบ้ย เห็ดผึ้งขาลายสวยๆจ้ะ กำลังดอก ตูปุอยู่ เลิศขนาด นี่ เลิศเลิศเลิศ อันเห็ดผึ้งขาลายนี่ ต้มน้ำก่อนนะจ๊ะเด้อ ไผมักกินขมก็ต้มน้ำเดียว ไผบ่มักขมหลายก็ต้มสองน้ำอุ้ยนี่เด้ ดอกหนึ่งนะ ดอกหนึ่งโอ้พุ่นนะ แกงแซ่บคือกัน เห็ดผึ้งขาลาย อันนี้เฒ่าแล้ว แม่นหยังคะน่ะ นี่คืออะไร เห็ดผึ้งขาลายเหลือแต่หมวก ไว้เพิ่นไว้ ถากสกรรมเหลือแต่หมวก นะ จนว่าใบมันยอดมันแตกยอดดอก
เดี๋ยวพี่จะไปฝังคืน
เออ
พอได้กินอยู่
เพิ่นปลูกปีนี้เก็บปีนี้เลิศขนาด
พี่ไปเจอ
สุดยอดเลยพุ่น
เห็ด
หลายขนาดจ้ะใช่ดอกหนึ่งพุ่น พุ่นนะ พุ่นนะ เฮ้ย โห นี่ก็ทาก ตัวทากกินแน่ละ หมวกถึกทากซอยไปแน่ละ โอ้ยเอา ปล่อยเพิ่นทากเพิ่นกินซะเบิ่งนั้น มาพระท่านทากกินไปหลายดอกพุ่น อีกดอกหนึ่งดอก พุ่นนะจ้าเฒ่าอยู่ไหม ดอกเฒ่าแล้วอันนั้น ปล่อยเพิ่นไว้ พ่อแม่พี่น้องออกจากป่าเห็ดแล้วพุ่นน่ะโอ้ยจะแม่นเพิ่นคักเพิ่นแหน่ ผักเพิ่นน่ะงามงามพุ่นน่ะถ้าเห็นแต่ผักนี่ล่ะ ว่าถ้าเห็นคนดอกคนผู้ให้ โอ้ยยายเอ้ย
นี่ไอ้ผักที่
พุ่นน่ะเบิ่งบักเขือเทศเพิ่นพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ไอ้ที่ไม่ได้ตั้งใจปลูกมันเกิดมันก็จำใจ
พุ่นน่ะบักบวบฝรั่งพุ่นจิ้มอังยางอยู่พุ่นจะไปเด็ดเอาจู้จักหน่อยนี่ พุ่นน่ะ
อ้าวฝนตกมาล่ะ
ตกแล้วพุ่นเบิ่งบักเขือเทศลูกกำพร้า ปลูกทิมปลูกขว้างเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ขนาดปลูกจิ้มปลูกขวางเลยนี่ยาย เบิ่งต้นนี้ เบิ่งต้นนี้จะเป็นเพิ่นคักนี่แซ่บบ่ยายหน่วยมันน่ะ
เอาเก็บไปโลด
ซิมจักหน่วยหน่อยเด้อ
เอาเก็บไปมันก็บ่มเดี๋ยวมันก็สุกเองเนี่ยแซ่บเยอะแต่ว่าอันนี้มันกำลังเปรี้ยวๆอยู่ เปรี้ยวๆ
อืม
ถ้าสุกงอมนะมันก็หวานอยู่แต่ไอ้เนี่ยมะเขือเทศช็อกโกแลตน่ะ
ปลูกเอง
พี่กินทุกวันน่ะ
บักเขือเทศปลูกเองมันแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม
นู่นนู่นไอ้สุกงอมๆต้นข้างในน่ะจอยนั่งข้างในดีกว่าเพราะว่าฝนมันตกนั่งในตรูหูดไปกินในตรูหูดปะเก็บมาเลย
บอกว่าในไรบักเขือเทศเต็มปาก
หมุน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 
แต่กินของเจ้าบ่น้อยยายเอ้ย
ไปแกง
ปุ่นน่ะ อือหือปุ่นน่ะ
จริง
ในบักใหญ่บักเตมายามใดบ่เด่น ขาดปากจักเจียดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาเก็บไปตะของเพิ่น ปุ่นน่ะเฮ้ยหน่วยบักใหญ่นึง เก็บบักเขือเทศมานี่ก็นะ หน่วยเหลืองๆนี่เก็บเอาได้ยาย หน่วยเหลืองๆนี่ฉันเจ็บเอาเด้อเนี่ย เดี๋ยวไปเอากระตาก่อนซะเอากระตาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ผักกาดหินเพิ่นนั่นนี่ พุ่นน่ะ เอ้ยมันพ่นโพดหลาย ในติวหูดเพิ่นพุ่นเต็มสับลาบอยู่เด้อใส่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องใจเย็นจ้ะ
ก็
เบิ่งเบิ่ง
กินไม่ต้องมาบน
มะละขี้นกเพิ่นพ่อแม่พี่น้องมักผักใส่ งามเมิดเดี๋ยวโลดเบิ่งผักเพิ่นน่ะ
อีแน่เนี่ยกำลังออกเนาะ
พุ่นน่ะ มาเบิ่งบักพริกเล่า
ออกใหม่เก็บเก็บรุ่นหนึ่งไปแล้วที่รุ่นใหม่เพิ่งออก
พุ่นน่ะ อันนี้รุ่นใหม่แล้วนี่จ้ะเด้อพุ่นน่ะ ทั้งผักพงผักแพรวเอ้ยจะแม่นคักหลายยายเอ้ยเอา
เด็ดไปเด็ดไป
พุ่นน่ะพุ่นน่ะว้ายบักเขือเทศ
อันนี้เขาเก็บกันจะหมดแล้วจ้าแต่แล้วเนี่ยตั้งแต่โคนจนต้นจนนู่นน่ะ
บักองุ่นซิมหน่วยหนึ่งกัน
เขากินทุกมือเขากินยามเช้า
อื้อหือ
เขากินยามเช้ามันออกเปรี้ยวหมดแล้ว
หวานยายหวาน
เขาเก็บกินแต่ลูกสุก
เบิ่งแน่บักแน่นี่ จะแม่นงามหลาย
อันนี้พันเล็ก อันนี้พันใหญ่ พันเล็กมันจะเป็นพวง
ปาดติโถ เบิ่งแน่เนี่ย
ๆซอยกินแน่ซอยกินแน่
ซอยกินแน่ซอยกินแน่ก็จะเก็บซอยเจ้า
พี่อุตส่าห์ว่าจะว่าให้มันสุกแล้วจะเอาเม็ดมันนะเม็ดมันร่วงทิ้งเลยจอยจอยเม็ดมันร่วงทิ้งนี่ไง
อ๋อ
มาละนี่
เฮียนี้ทำปฏิ
อืม
ปาดเบิ่งพวงนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งบักเขือเทศยักษ์ใหญ่แล้วจะแม่นโพดคักหลายเบิ่งแน่เบิ่งพวงนี่ บ่แม่นเว้าเล่นๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นปลูกอีหยังก็งาม ให้จอยให้จอยเก็บเลยใช่ไหมมะเขือเทศลูกแดงๆเนี่ย
เอาลูกแดง
มันคือแดงคือกันหมดแท้ยาย
ๆมันจะแดงหมดนั่นแหละ
ตา
เก็บไปก็
พุ่นน่ะเฮาน่ะคอยเก็บของเพิ่นเพิ่นละลาวเอาลาวเอา
เอาก็ลากไอ้อย่างงี้ดิ
นั่นเห็นบ่ น่ะ
จะไปย่องย่องทำไม
เบิ่งเบิ่งหน่วยเดียวได้นี่ ไว้จะไปใส่ห่อเขาเล่นนี่
มันนั่นแหละแอนก็ไปทั้งถุง
ปาติโท เป็นหยังปลูกคือบ่กิน
ไอ้อุมาก็ตะกร้าหนึ่งไอ้อุมา
อื้อหือ
แล้วไม่ใช่ตะกร้าถุง
พูดอะ
ได้ให้คนละถุงคนละถุงไปกิน
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่นสองลูกเด้อนี่โอ้เอากล่องตีลังกา
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำไอ้นั่นทำไอ้โทมัสก็จะทำสลัดกิน
โอ้ยบักพริก อืมงามคักแท้เบิ่งแน่นี่หน่วยบักใหญ่บักเตเกือบเต็มอุ้งมือลูกนี่แดงอยู่เราปลูกเราย่านเราปลูกเราบ่กินบ่แม่พี่น้อง
โอ้ยทำไมจะไม่กินมันกินไม่ทันมันบอกว่ามันกินไม่ทันกับคนกินทุกวันนะเนาะไม่ยังไม่ใช่ว่าไม่กินเด้อกินทุกวันเด้อ
แซ่บ
กินทุกวัน
อันนี้มันพันธุ์สีเหลืองตินี่
มันมีสีเหลืองมันมีสีมันมีไอช็อกโกแลตกับไอมะเขือเทศสีขาวกับสีเหลืองผสมกัน ไอตรงเนี้ยที่มาที่ต้นมันเหลือพี่เอามาปลูกพี่เอามาทิ้งไว้ตรงนี้ไงมันก็เลื้อยนี่เห็นไหม
เออ
พี่เอามาทิ้งตรงนี้เป็นกองเลยที่ว่ามันเหลือพี่ให้ใครก็ไม่มีใครเอาไปปลูกไง มาทิ้งที่ไหนได้โอ้โหพุบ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 
เลื้อยเลยใช่ไหม
ธรรมัสก็มาพี่ก็มาเก็บตอนเช้าๆนี่คือเหลืองอย่างเงี้ยคือมันสุกแล้ว
สุกแล้วเหรอเอามากินสักลูก
เนี่ยมันเริ่มสุกแล้วก็อย่างเงี้ย มันมีสีเหลืองกับสี เนี่ย ถ้าไม่กินมันก็ร่วงทิ้งมันร่วง
สีนี่แซ่บยายรสเจี๊ยบเลยจำจำปลูกเองมันแซ่บแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันเจ้าก็กัดเกิงหนึ่งเจ้าก็มากินมันเหมือนจะเฮ็ดจังไงจังสิ
มาแมน
แล้วมัน
มาแมนกัด มันร่วงทิ้งเลย
แม่งกินมัน โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน
เขากำลังจะออก ไม่รู้ทางนั้น ไม่รู้ออกเพราะว่าพี่ต้องเด็ดไอ้นี่พี่ต้องตัดเพราะมันเลื้อยมา
พุ่นน่ะเลื่อยไปมาละขี้นกเพิ่นพุ่นน่ะเลื่อยไป
เพิ่งจะเห็น เพิ่งจะเห็นมันออกลูกให้ถั่วพู
ถั่วพู
ครึ่งปี
ครึ่งปี
โอ้ยเลี้ยงกว่าจะได้ไหนว่าลูกมัน
มาโซ่ดูมีตั้งแต่ดอกดอกเต็มซับลาบบ่
ไหนว่าลูกอ่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่วันนั้นอ่ะเห็น
เจ้ามาขี่โม่ตัวข่อยแล้วเจ้า
บ่โม่แล้วเห็นแล้วใส่ล่ะ
มันเห็นใบมันติเนาะ
บ่ใบแล้วออกลูกอีหลี
เบิ่งพุ่นน่ะ
สงสัยลูกร่วงจริงๆมั้ง
เบิ่งนอนอยู่พี่ยายเอ้ยพุ่นน่ะ
นี่อันนี้ออกใหม่ อันนี้นี่หลังที่พี่เด็ดไปเนี่ย
พุ่นน่ะ
เด็ดไปแล้วมันก็งอกมาใหม่เนี่ย
โอ้นี่เด้
โอ้ยเดินเที่ยวก็ไปเจอขี้ม้าเนาะก็เอาขี้ม้ามาน่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ มันสุกแล้วไปเนาะโอ้สุกแล้วมันนิ่มแล้วโอ้จนว่าแตกใหญ่
อืม
อืม
พอได้กินอยู่
อันก็แซ่บมาหามาจกกินของเราเขามาก็จกกินเลย
อันนี้มันก็อยู่ไกลเกิน
อืมโอ้สมแซ่บสมเปรี้ยวหวานยายต้องกินต้องบอกเขาตัวจ้ะยายแต่เก็บเอาได้นี่หยอดยาวๆเนี่ย
เออ
มึงนั่นเนี่ย พุ่นน่ะ เราปลูกแล้วเมื่อกี้เราปลูกแล้วนอนเฝ้า
กินเมื่อเช้านี่ก็เก็บ ไม่ใช่ว่านอนเฝ้า มันงอกออกมา มันกินไม่ทัน มันจะออกดอกแล้วเนี่ย ไอ้ตรงนี้อย่าเพิ่งนี่เด้อ เพราะว่าให้เนี่ย
นี่เอาอย่างนี้มา นี่อย่างเงี้ยหอมๆ
แต่อย่างเงี้ยคือมันจะออกดอกเลยนี่
ไหน
นี่คือเนี่ย มันจะเริ่ม ถ้ามันเป็นอย่างนี้คือมัน
จะเป็นดอก
เออ มันจะเป็นดอกของมัน
อันนี้มันเป็น อันนี้กิ่งมันหักแล้วเอาได้ อันนี้ อันนั้นมัน เจ้าคือเห็ดมันแห้งที่ยาย พุ่น
แล้วก็เก็บออกไป
ผักอีตู่เพิ่น อุ้ย สัตว์จน
ผักอีตู่มื้อนั้นก็
สัตว์จนกอหล่อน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 เลยบัดเทื่อนี้ พุ่นกอใหญ่น่ะ ไม่ใหญ่นี่ เจ้าละเก็บทะนุถนอมเบิ่งเราเก็บ เอาลาวเอาลาวเอา ว่าจะใส่ข้าวต้ม เอาละยายเอ้ย ใจเย็น ใจเย็น
อันนั้นก็งามเด้ เดี๋ยวกินลูกเล็กๆ อันนี้พันอีกพันหนึ่ง
พุ่นน่ะ ไปเบิ่งฝั่งทางพุ่นยาย ไป
นะ
เบิ่งแม่น่ะพุ่นน่ะ เอ้ย คันมันสุกนะ ต้นเดียวเจ้าสิกินทันบ่นี่ โอ้ย เจ้าเฮ็ดงามๆ แม่ยายเอ้ย ผู้ใดจังเหยียบทั้งยำบ่ได้ โอ้ย แม่ยายอันนี้
เองเว้ย
ตายฉัน
หล่นเอง
คักหลายพุ่น สับลาบไปพุ่น โอ้ ขอโทษเลย มึงดูบักไอ้ยุ่มฝรั่ง อะ หมากอันนี้พี่เอง พ่อใหญ่โทมัสมาซัดไปเรียบร้อยแล้ว เอาไปกวน เบิ่งบักถั่วแล้ว มันน่ะ กอบักบวบแล้ว พุ่นน่ะ หน่วยมัน พุ่นน่ะ เบิ่งบักถั่วแล้ว พุ่นน่ะ เบิ่งแน่นี่ โอ้ย ข้าวโพด โอ้ย ยาย มันแก่ละไปนี่
บ่ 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 ฉีกเบิ่งแล้ว ฉีกเบิ่งแล้ว
โอ้ย ข้าวโพด จะเป็นคักเนาะยายเอ้ย เจ้านั่น โอ้ย พุ่นน่ะ ฝักเต่งตึงเลยพุ่นน่ะ
เบิ่งแล้ว ยังบ่ทันแก่
พุ่นน่ะ เต็มสับลาบอยู่พุ่นน่ะ เก็บไว้ขายข่อยจักสามฝักแหน่เด้อ ข่อยได้ซิมนำหมู่แหน่
สิกินทีเดียวตั้งสามฝัก
เอ้า กับผัวเขานำหั่นเด้ <laughs> ลักเก็บของเรา หวานหวาน อื้อหือ บักบวบ โอ้ย ข้างในนี่ก็ได้ มันโพดแท้ มันมะเขือเทศ
ต้องผูกเอาไว้
พุ่นน่ะบักแตงแล้วนะ เบ้ย
โอ้ย เขาเก็บ ไอ้ธรรมะ
นั่นมันบักแตงจ้ะ
ไอ้ธรรมะเก็บกินได้ ไอ้ธรรมะกินวันละลูกนั่นน่ะ แตงนั่นน่ะ
พุ่นน่ะ มะเขือเทศเขากำบัดนี้
อันนี้มะเขือเทศช็อกโกแลตมะเขือเทศ
มะเขือเทศช็อกโกแลต
ถ้ามันสุกแล้ว มันสุกแล้วมันจะหวาน แล้วลองกินดู มันหวานอีกแบบหนึ่งนะ ถ้ามันสุกงอมมันจะหวาน ออกหวานเลย ไม่มีส้มเลย แต่ไม่รู้ว่ามันหวานแบบไหนแค่นั้น แต่พี่วันนั้นพี่กินโดนลูกสุกงอมมาก หวานเลยอ่ะ
แล้วกะเพราเพิ่น
อันนี้มันลูกแตกๆลูกแตกๆพี่จะเก็บเอาไปบีบเอาเม็ดมันนี่ลูกแตก
นะบักพริก
ๆมะเขือเทศนี่แตก
บักเขือเทศแล้วพุ่นน่ะเป็นพวงอยู่พุ่นน่ะ ขั้นเขียวของเรานี่ ยายซิมจากลูกนี่เด้อต้นนี่ยาย
เอาโลดเอาโลด พันธุ์เดียวกันนั่นแหละแต่ว่าพันธุ์เล็ก
บ่ นี่พุ่นน่ะ
อันเล็กเขาเรียกอันเล็กยาว อันนั้นอันใหญ่ นี่ไงโอ้ยนี่ พี่จะกินไอ้สีเหลืองนี่แหละ
อืมลืมเห็น
โลดเนี่ยสีเหลืองเนี่ย
แซ่บสีเหลืองแซ่บอีหลี บ่โอ้ยบักถั่วพุ่มนั่นลูกเต็มสับลาบไปพุ่นน่ะ เจ้าบ่เห็นติ
อยู่ข้างนอกเลย เอาบันไดมาเก็บ
บักถั่วเต็มสับลาบไปเก็บมาขายข่อยเลย ไปเอาโตมาปีน ฉันกินทั้งหลอก ดกคักหลายของเรา ปลูกเอียงก็ได้
ไอ้กิ่งนี้มันหัก
พุ่นน่ะ ไปดู มันยังน่ะหักมาเป็นพวงเลยจ้ะยายมันบักแตงแล้วจ้ะ
มันหัก อันนั้นมันหัก
ลูกเล็กๆมันเต็มเลย
โอ้โหกิ่งนี้หักตัวนี่จอยเอ้ยพี่ลืมดู เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ปลูกไว้ก่อน
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะบักแตงพุ่นน่ะ หอยเป็นเครืออยู่
โอ้มาแตน
โอ้บักเขือก็เป็นหน่วยตัวห่ะ
เป็นอยู่เว้ย
โอ้ ขอท่าตัวยาย
ยังทนุถนอมยังบ่ทันนี่เลย
พุ่นน่ะบักแตงฟังทางนี้
หน่วยกันสิเฮ็ดซุปบักเขือให้กิน
เบ้ย
<laughs> สามหน่วยทนุถนอมอยู่น่ะ
พุ่นน่ะบักเขือแล้ว พุ่นน่ะ จังนั้นก็ตายปลาก็มาลักกิน ให้เพิ่นทนุถนอมเขา
เออ
พุ่นน่ะโอ้กะเพราเจ้าคืองามแต่ยาย
เพิ่งเด็ดไปให้ยายแคท101วันนั้น มันก็เลยแตกมาเพิ่งแตกมาใหม่
นะ งามขนาด กินหากระมดมื้อนั้นถุงใหญ่ๆค่ะ
ไอ้อันนี้เออปลูก
ลาบอยู่บ่ โอ้ย คักหลายเบิ่งบักแตง <laughs> คุณอาการเกษตรของพี่สุวรรณเราน่ะเลิศอีหลี
พี่อยากได้ตรูหูใหญ่ๆเนี่ย
เอาละยายเอาละเอาละ
ว่าผัวก็ อย่าเอาภาระมาให้ฉัน เอ้ย ฉันปลูกได้เฮ้ยฉันไม่เห็นฉันนี่เลย เก็บได้เก็บดี เออ ชอบเก็บ แต่ไม่ชอบปลูก ไอ้คนก็ชอบปลูกแต่ไม่ค่อยชอบเก็บ
ดีแล้วอยู่ด้วยกันได้
นี่ ได้แล้วนี่
บักถั่ว
มันมาได้ไหมมันมาใหม่
โอ้ย
อ่ะอันนี้เก็บได้
เลิศขนาดได้เออ บ่อดตายเลยเจ้านะ
โอ้ย
มีแต่จะกินปากเขียวแขวเขียว
นั่นลูกนั่นเด็ดมา
แตงอ่ะเหรอ
ลูกนั้นมันใหญ่
ลูกนี้ใหญ่ ปะโถ
สวยไหมแตงลูกยาวไม่มีแงงอนะ
งามงาม ตรงดิ่งเลย
ไม่มีงอแงนะ
ไม่งอแงเลยใช่ไหม
เออ ไม่มีงอแงเลย
ใส่กระตาไปยายเจ้าอย่าไปทับผักข่อยแม่
บอกว่านี่
ไปหาเนี่ยมาเก็บบักทั่วกลุ่มนี่ข่อยแม่นะ
โอ้ยมันอยู่สูงโพดเว้ย
สูงกว่ากะสิปีนเอา
ไปปีน
โอ้ข่อยยิ้มเบิ่ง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 พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจอยปีนเอาบักทั่วจักบาทก่อนนะพุ่นแล้วเก็บมาให้กำบักใหญ่งามคักกว่าเก่าประเทศนี้ พุ่นบักเขือเทศอยู่ข้างในพี่จ้ะบักเขือเทศ แล้วก็แตง แตงเราก็ได้ มะเขือเทศเราก็ได้ ถั่วเราก็ได้ มีแต่แนวใดๆ พุ่นบักเขือเทศเป็นพวงไปใส่ตำบักหุ่งใส่ตำบักแตงกับเอยายจะเอาคือเอาต้นขา
มะเขือเทศช็อกโกแลตมันไม่ใช่ว่ามันเสียมันพอมันเริ่มสุก
มันแตกนี่แหละ
มันแตกอย่างนี้แหละ มันแตกของมันเอง
จะเคยปลูกอยู่
เพราะว่ากินอร่อยอยู่นะมันสุกงอมๆนะกินอร่อย แต่เช้ามาพี่ก็มานั่งกินลูกสีเหลืองนี่แหละกินจนอิ่มก็กลับ
โอ้ยสุดยอดบัวกระตาจ้อย เอาละยายเอาละเอาละเอาละพอละ อ๋อลูกหอยปี
ยะ
อืม
มัดเข้ามาต้ม
มันอร่อย
อร่อยพี่เอามาต้ม
อร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
เขาเอาไปกินในรถหุ่นเขามาต้ม สมัยก่อนจะไปทำงานจะต้มแล้วจะเอาไปกินที่ทำงาน อร่อยเวลานั่งเบรกพักเบรกก็กิน ถูยาวก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่งนี่ฉีดินผู้หายติดผู้หายมาแถบุ <laughs> ล้างน้ำย่ายนะก็ได้ดอกพุ่น น้ำเราเต็มถังอยู่พุ่น พุ่นน่ะดอกมันลูกบักใหญ่หนึ่ง เท่าขาเลย โอ้ย มามา พุ่นนะ เก็บเข้าไปบัดนี้โอ้ยฝนเริ่มตกแล้ว พุ่นนะเว้ยสุดยอดบ่พุ่นนะ คักบ่
เอามาก็บอกฝนตกมา
เดือดจ้ะ พุ่นน่ะบักแอปเปิลพุ่นน่ะเหียเต็มต้นอยู่พุ่นน่ะ
มันอยากมาไปเก็บมากเลย
อืม แต่ก็อยากไป พุ่นน่ะจ้ะ พุ่นน่ะ แอปเปิลเพิ่น บ่เต็งบ่ตึงบ่อยาก เบิ่งเอาหน่วยนี้ <laughs> สีสันสีสวยสวย พุ่นน่ะ สีเพิ่นน่ะสีสวยขนาดจ้ะ พี่เบิ่งนี่ลูกหล่นอยู่น้ำต้นข้างล่างนี่พุ่นน่ะแดงแจ๋เลยพุ่นน่ะ
ปีนี้ไม่ค่อยดกแต่ว่ามันก็ร่วงหมดแล้ว
ทั้งพี่สีเขียว ทั้งพี่สีเขียว เขียวเหลืองทั้งพุ่นน่ะเบิ่งทั้งพุ่น ทั้งพุ่นยังดกคักพุ่นน่ะหล่นทิ่มเต็มอยู่พุ่น ไม่มีไผเขากินเพิ่นพุ่นน่ะ พุ้นนะ โอ้ย งึดหลายยายเอ้ย พุ้นนะ แอปเปิลนั่นนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่เมืองไทยเอาน่ะซื้อกินว่าติ อยู่นี่หล่นถิ่มเต็มสับลาบอยู่พุ้น พุ้นน่ะ คักหลาย หน่วยงามคัก สีเพิ่น พุ้นน่ะ ซุมอยู่ข้างล่างนั่นแดงเต็มพื้นอยู่พุ้น ตาเสียดายคัก ลูกแอปเปิล ลูกนี้แดงแดง พุ้นน่ะ แดง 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 แดงคักแดงแน่ลูกนี่ แดงปานทาสีไว้ สองลูก สามลูกยาย
โอ้ย ต้องเก็บกันหมดแล้ว
สี่ลูก ห้าลูก
มาทำไมตอนลูกมันหมดน่ะ ตอนที่ลูกดกๆ เอ๊ะ ไอ้นี่ โอ้ย เพิ่งมันกินนี่หว่า
จะกับจักสิกินหยังแน่ยายเอ้ย เขย่า เขย่าต้น ตกใส่คุ้มตาเจ้าได้ เอ้า นี่ไง ยายร่วงมาแล้วนี่ ข้างหลังนี่ อย่าเหยียบเด้อ
มันสองลูกเด้
นั่นน่ะลูกนึงร่วงอยู่พุ้น
เดี๋ยวพี่จะตัดกิ่งนี้ทิ้ง อันนี้เน่าขาด ขานี่เลย นี่ลูกนึง มันเน่า
มันเน่า มันอันนั้นแล้ว มันหมดอายุขัยมันแล้ว เบิ่งพุ้นน่ะ <laughs> บักแอปเปิล หล่นถิ่มเต็มพื้นอยู่ หลาย เบิ่งดอกไม้แล้ว มา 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 เจ้าอย่ามาเก็บให้ข่อยเด้อ ข่อยพอแล้ว เบิ่งในบ้านเราต้นบักพริกพุ้น บ้านกระจกเราพุ้น พริกสับหลาบ เอ้ย พุ้น พาเขามาเบิ่งบักพริกเรา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ย หน่วยไปแต่กินกับปลาส้มแท้ยาย ปลาส้มดิบ <laughs> เบิ่งแหน่
หวานหวาน
พุ้นน่ะ มีแต่หน่วยสับหลาบอยู่ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แหละจ้ะ กราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมด้วยจ้ะ เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คุณกราบลาไปด้วยดอกไม้สวยๆงามๆ ดอกโป๊ยเซียนกับดอกดาวเรือง อุ้ย พุ้นน่ะ มาบ้านพี่สุวรรณบ่อึดอยู่อึดกิน กินจนนั่นแข้วเขียวไส้เขียว พุ้น บ้านกระจกเพิ่นน่ะสองหลัง อุ้ย ปลูกผักเต็มอาญะอยู่ข้างใน จักบอกว่าหยังต่ออีหยังแน่ๆ
ไม่มีเวลาทำสวน
พุ้นน่ะ
มันเหนื่อย
โอ้ย บ่ว่าละยายเอ้ย
เหนื่อยแล้วก็พักแล้ว
ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ